มื้อนี้ก็สิมาอัปเดตบักแตงโมให้เบิ่งคือเก่าพี่น้อง เดี๋ยวมาเบิ่งครับหลังจากที่ผมให้ยาให้ปุ๋ยทางใบไปสองเทื่อแล้วพี่น้อง นี่คือบักแตงโมอายุยี่สิบวันครับผม นับตั้งแต่เมื่อที่เอาเม็ดลงดินครับพี่น้อง หลังจากที่ผมให้ยาให้ปุ๋ยทางใบครับ ไปสองเที่ยเนาะ อ่าบักแตงโมก็ดู อ่ามีชีวิตชีวาครับผมพิษหูพิษตาขึ้นอย่างเห็นได้ชัดพี่น้องนี่ อ่า นี่ครับจะอัปเดตให้พี่น้องได้เบิ่งชัดๆครับผมว่า อ่าบักแตงโมน้ำหมอกบักแตงโมแล้ง บักแตงโมไม่ได้หดน้ำเนาะ อ่าหลังจากผ่านไปยี่สิบวันครับนี่ครับอ่า เอ่อหลังจากที่เขาให้ปุ๋ยให้ยาเนาะทางใบครับ ก็จะเจริญเติบโตอ่าอย่างเห็นได้ชัดครับพี่น้องนี่อ่า นี่ครับ ยอดเขากำลังแตกออกมาครับผม ถามว่า บักแตงโมน้ำหมอกนี่ อ่าเด็ดยอดหรือบ่เด็ดยอดเนาะอ่าบางคนก็ยังบ่เข้าใจครับว่าเฮาควรเด็ดยอดดีบ่หรือว่าเด็ดยอดนะบางคนเห็นเขาเด็ดยอดเนาะ อย่างบักแตงโมอ่ะที่เขาหดน้ำเขาใส่น้ำหยดเนาะครับ ตัวนั้นนั่นเขาอ่าควบคุมได้พี่น้องอ่าเขาพออายุได้อ่าประมาณสิบถึงยี่สิบวันเลยเนาะซ้ำนี่ครับเขาก็ติดตัดยอดครับผมตัดยอดออกแล้วเขาก็อัดยาอัดปุ๋ยเนาะอันนั้นอันนั้นมันก็พออัดยาอัดปุ๋ยปุ๊บมันก็อ่าใหญ่ยังไหวเลยพี่น้องเพราะว่ามันได้กินน้ำกินปุ๋ยเต็มที่นะครับผมเนาะแต่บักแตงโมน้ำหมอกบักแตงโมแล้งนี่เฮาบ่ได้หดน้ำเลยพี่น้องเฮาบ่ได้หดน้ำครับเฮาสิไปเฮ็ดคือเขาบ่ได้เลยพี่น้องเอ่ออันนี้คือเฮาปล่อยแบบธรรมชาติไหมอ่าให้เขาเจริญอ่าไปตามวิถีของเขาครับผมอ่าเขาก็บ่ต้องไปตัดยอดหรืออีหยังทั้งสิ้นครับผมก็ปล่อยไปเลยครับผม แต่ว่าเฮาก็ติตัดแต่งกิ่งหน่อยนึงครับ หลังจากที่เขาออกมาหลายเนาะคันคือว่าต้นหนึ่งมันมีอ่าสี่ห้าเครือนี่ครับผมเฮาก็เอาไว้จักสามเครืออ่าสามเถานั่นแหละครับอ่าเนาะเอาไว้สองเถาหรือสามเถาแล้วครับผมเออคันเอาไว้หลายมันก็บ่ใหญ่พี่น้องมันก็แย่งอาหารกันนะเฮาก็จะเอาไว้ประมาณสองหรือสามเถาครับผมเถาหนึ่งเฮาก็จะเอาไว้ลูกหนึ่งครับบ่ได้เอาไว้หลายลูกเลยพี่น้องเอาไว้หลายลูกมันก็แย่งอาหารกันมันก็บ่ใหญ่ครับผมบักแตงโมลูกมันก็บ่ใหญ่ครับอ่าผมเคยลองเอาไว้แล้วพี่น้อง ลูกบ่ใหญ่ครับผมลูกนี้สูงสุดก็บ่บ่เกินโลครึ่งนะแต่คันเอาไว้ เครือละเถานะครับเออเถาละลูกเนาะอันคือว่าเอาไว้เถาละลูกนี่ รับรองว่าสี่ห้าโลครับผม อ่ามีแน่นอนครับผม เอาก็เบิ่งครับว่าอย่างเช่นตัวนี้มีสามต้นเนาะ คันตัวใดบ่งามเขาก็โดด ถอนทิ่มเลยพี่น้องนี่อย่างเช่นต้นนี้มันบ่งามครับนี่อ่า ต้นนี้มันแคะเนาะ เขาก็ไว้แค่สองต้นพอครับผม ต้นหนึ่งเขาก็สิมันก็จะออกมาประมาณ สองหรือสามเถาเนาะเออสองหรือสามที่อะไรครับผม อันนี้มีอยู่ ลูกหรือสองลูกล่ะเถาหนึ่งกับลูกหนึ่งต้นหนึ่งอะ คันสมมติว่าต้นหนึ่งมันมีอยู่สามเขาก็จะไว้สองลูกนะ อีกอีกอีกเถาหนึ่งเอาไว้เลี้ยงนะสิอ่าเอาให้มันเลี้ยงต้นเลี้ยงลูกมันสิ นี่ครับ นี่คือหมักแตงโมอายุ ยี่สิบวันครับผม นับตั้งแต่วันที่ เอาเมล็ดลง หยอดหลุมเลยพี่น้องนี่อ่า พี่น้องบางคนสับสนเนาะเห็นเขาเห็นเขาว่า บางคนเขาทายเบิ่งว่า อายุยี่สิบวันมันคือ เป็นพุ่มมันคืองามแท้ อันนั้นเขา เขาไม่ได้นับ เมื่อที่เขาเอาเม็ดลงเลยพี่น้อง ไอ้ที่เขานับว่า อายุอายุสิบห้าวันยี่สิบวันเป็นพุ่มงามเลยนะครับเอาเมล็ดไปเพาะใส่ถาดหมดเลยพี่น้องเสร็จแล้ว หลังจากเพาะไว้แล้วมันออกมาแล้วเนาะได้ประมาณสักสิบถึงสิบสองวันน่ะเขาก็เอามาลง เอามาลงหลุมนะพี่น้องเอามาปลูกนะวันนี้เขาก็นับเมื่อเขาปลูกเลยเนี่ยเขาไม่ได้นับเมื่อเขาเอาเม็ดลงเลยครับพี่น้อง นับเมื่อปลูกปุ๊บมันก็งามแล้วเนาะ นับเมื่อปลูกมันก็งามเลยเพราะว่า เขาเอามาลงเม็ดเขาเอาเม็ดไอเขาเอาต้นมาลงมันก็ซ้ำนี่แล้วดิพี่น้อง อายุแค่สิบสองวันมันก็ ซ้ำนี่แล้วดิครับ นี่ครับ เออ เฮาก็สิปล่อยให้เขาเลื่อยไปเลยครับผม เฮาก็สิเอาเท้าแม่ไปเลยครับ อ่าบ่ได้ตัดแต่ง บ่ได้ตัดยอดอ่าแต่ประการใดพี่น้อง บักแตงโมน้ำหมอกเนาะ ที่ผมไม่ได้ตัดยอดเพราะว่า เพราะว่าเฮาบ่ได้ อัดยาบ่ได้หดน้ำไหมพี่น้องบัดนี้ ส่วนเฮาได้ตัดยอดนั่นมันมันช้าครับผมมันบ่ทันการ อ่า เฮาก็เลยต้องใส่เท้าแม่ไปเลยครับผมซึ่ง ปีที่แล้วผมก็ใส่เท้าแม่ผมก็ใส่ลอกเมืองกะ ลูกใหญ่ครับลูกหนึ่งกะสี่ห้าโล ก็มีครับ อ่าหกโลก็มี แล้วก็เนื้อแน่น เนื้อแน่นหวาน บักแตงโมหวานบ่หวานเนี่ยมันขึ้นอยู่กับสายพันธุ์พี่น้อง มันบ่ได้อยู่กับว่าเฮาต้องตัดยอดเลยพี่น้อง มันอยู่ที่สายพันธุ์แล้วก็อยู่กับอ่าดินครับผม ดินที่เฮาใส่ปลูกนะครับ คันเป็นดินทราย ดินทรายนี่บักแตงโมมันสิหวาน เนื้อแน่น นะ เพราะว่าเฮาแล้วโดยเฉพาะบักแตงโมน้ำหมอกบักแตงโมแล้งนี่บ่ได้หดน้ำนี่ รับรองว่ารสชาตินี่ หวานฉ่ำแน่นอนพี่น้องอ่า รับประกันได้เลยครับผม ความหวาน แล้วก็เนื้อแน่นอ่าบ่ต้องห่วงครับผม บักแตงโมดินทรายบักแตงโมน้ำหมอกนี่ หวานอีหลีครับอ่า บักแตงโมน้ำหมอกบักแตงโมแล้งนี่ อ่า ครับผมก็จะอัปเดตบักแตงโมน้ำหมอก ให้ เบิ่งเป็นระยะระยะครับผมอ่ะ เนาะจนกว่ามันสิสุกจนกว่าจะได้กิน พี่น้อง เอฟ ซี ก็คอยติดตามครับผม อ่ะ บักแตงโม แล้งถือว่าคันซ้ำนี่เขา คันแม่นเขาตั้งตัวได้ครับผมรับรองว่า อ่าไปยังไหวเลยพี่น้อง <coughs> แต่มันเขาตั้งตัวได้เขาห้าเขาขยาย อ่าได้หลายแล้วเขาดีออกไปหากินได้ได้สะดวกสบายแล้วรับรองว่า แป๊บเดียวพี่น้องอ่าคันมันหลายต้นแห้งเขาก็ถอนออกครับผม เราก็จะเอาเลือกเอาเฉพาะต้นที่มันสมบูรณ์นะครับ เอาไว้ครับ อย่างเช่นมันสิมันมันลายแห้งเขาก็ถอนออกพี่น้องนี่มันบ่งามครับผม เอาไว้จากสองสามต้นเนาะ อ่าอย่างเช่นนี้ครับผมนี่ งามเลยครับผมนี่ ยอดเขานี่หลังจากที่เขาได้ยา ได้ยาได้ปุ๋ยทางใบเนาะนี่ก็อายุ ยี่สิบวันครับผมเดี๋ยวมื้ออื่นผมก็จะมาฉีดเอ่อ ฉีดปุ๋ยทางใบนะพร้อมกับ ยาป้องกันเพื่อกันป้องกันหนอนครับนะ เพราะว่าเขาต้องป้องกันไว้ก่อนนะพี่น้องอย่าให้มันเป็นเลยครับ ถ้า บักแตงโมเขาเป็นเพลี้ยหรือว่าเป็นใบหยิกใบงอ อ่ามีหนอนเจาะหรือว่า มีเพลี้ยลงนั่น รับรองเลยนะว่า บ่ได้กินแน่นอนพี่น้องอ่าคันแบบนั้นคือจบเลยครับผม ไม่ได้กินแน่นอนครับถ้ามันได้เป็นแล้วเนาะ ป่านนี้เฮามี มีวิธีเดียวคือการคือการป้องกันนะพี่น้องอ่ามีวิธีเดียวเท่านั้นครับคือการป้องกันบ่ให้มันเป็นครับเฮาก็ต้อง อ่าฉีด ปุ๋ยบำรุงทางใบให้บักต้นบักแตงโมมันแข็งแรงไว้นะครับ มันก็ถือว่าเป็นโรคง่ายๆเนาะ คันบักแตงโมแข็งแรงมันก็บ่เป็นโรคครับผม บ่แม่นให้มันเป็นแล้วหายามารักษาได้พี่น้องตัวนั้น บ่สามารถรักษาได้ครับผม ถือว่า งามแห้งพี่น้อง มามื้อนี้นี่ถือว่าผิดหูผิดตาแล้วครับผม หลังจากที่มันได้ ปุ๋ยไปสองเที่ยเนาะ <laughs> ไปปุ๋ยไปสองรอบนี่ถือว่าโอเคเลยครับผมนี่อ่า บักแตงโม นี่ครับอย่างเช่นว่ามันต้นสีมันมันบ่งามพี่น้องมันแค่แก่นเนี่ยเขาเขาดึงออกเลยครับนี่อ่า เขาถอนทิ้งเลยครับเอาไว้แค่นี้ก็พอครับผม มันบ่งามมันบ่ทันหมู่นะ เขาก็คัดเลือกเอาพี่น้องคัดเลือกเอาตัวที่ว่า ต้นที่มันสมบูรณ์แข็งแรงแบบแบบนี้ครับ มันก็สิเฮ็ดให้บักแตงโมเฮา อ่างามลูกใหญ่ครับผมนี่ครับอย่างเช่นต้นนี้พี่น้องนี่ อย่างเช่นมันมีสามต้นเนาะแต่ต้นนี้มันแคะครับผมนี่มันมันบ่ใหญ่แม่พี่น้องนี่เห็นบ่ เขาถอนทิ้งเลยครับนี่เออมันมันบ่ใหญ่ครับเขาจะเอาไว้แค่สองต้นนี่ครับนี่ สองต้นที่ว่ามันสมบูรณ์นี่ครับเอาไว้เลยครับส่วนต้นนี้มันบ่ทันหมู่มันน้อยเนาะ เขาก็เอาทิ้งเลยครับถอนทิ้งเลยอ่า เอาไว้แค่นี้พอครับผมอ่า นี่ครับ ขุมขุมหนึ่งก็ ต้นหรือสองต้นนี่โอเคครับผมอ่าโอเคครับ ท้ายคลิปนี้ก็ต้องขอบพระคุณ เอฟ ซี ที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามครับผม ขอบพระคุณหลายๆครับ ผมก็จะอัปเดตให้พี่น้องได้เบิ่งเป็นระยะระยะครับผม เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องอ่าสวัสดีครับ